The Giving ทำดี ที่ไหนก็ทำได้ อยู่ที่ใจ ของเรา The Giving ทำได้ง่ายๆ The Giving คุณคือผู้ให้ The Giving.
ความเจ็บป่วยเป็นสิ่งที่มนุษย์เราไม่อาจที่จะปฏิเสธได้ และเมื่อต้องเผชิญกับโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ วิธีการรักษาทางการแพทย์จึงเป็นความหวังหนึ่งเดียวที่จะทำให้หายขาดจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆได้ แต่ในปัจจุบัน เสียงดนตรีถือเป็นอีกหนึ่งความหวังที่จะทำให้อาการเจ็บป่วยต่างๆที่ต้องเผชิญอยู่นั้นทุเลาเบาบางลง และทำให้เขากลับมามีชีวิตได้อย่างปกติ วันนี้รายการ The Giving พลังผู้ให้กับคุณเก๋ชลดา จึงพาคุณผู้ชมทุกท่านมารู้จักและร่วมหาคำตอบของดนตรีบำบัด ว่าจะช่วยบำบัดรักษาโรคภัยไข้เจ็บต่างๆได้หรือไม่ และที่สำคัญวันนี้ เรามีนักดนตรีหัวใจอาสาวัยเพียงไม่กี่ปี ที่เขาอาสามาเล่นดนตรีให้ผู้ป่วยฟัง เสียงดนตรีของจิตอาสาคนนี้จะทำให้ความหวังของผู้ป่วยที่อยากจะหายจากโรคภัยไข้เจ็บนั้นเป็นจริงได้หรือไม่ ติดตามได้ในรายการ The Giving วันนี้ครับ
คุณผู้ชมคะและแน่นอนนะคะก่อนที่เราจะไปเจอจิตอาสาตัวน้อยของเราในวันนี้นะคะเก๋ขออนุญาตพาคุณผู้ชมนะคะมารู้จักและทำความเข้าใจกับดนตรีบำบัดก่อนดีกว่าว่าดนตรีบำบัดเนี่ยคืออะไรและตอนนี้ค่ะเก๋นั่งอยู่ข้างๆคุณหมอผู้เชี่ยวชาญกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกคุณหมอคุณหมอหนึ่งนะคะแต่อยากให้คุณหมอแนะนำตัวเองให้กับคุณผู้ชมทางบ้านได้รู้จักหน่อยสิคะ
ใช่ครับ ครับ ผมรองศาสตราจารย์นายแพทย์นฤทธิ์ กิจณรงค์นะครับ ปัจจุบันเป็นรองคณบดีฝ่ายสื่อสารองค์กรคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลครับ
คุณหมอขอทราบก่อนเลยได้ไหมคะว่าดนตรีบำบัดเนี่ยคืออะไร
ดนตรีบำบัดเนี่ยจริงๆก็คือเป็นศาสตร์อันหนึ่งนะฮะของการที่ใช้ดนตรีครับ
ค่ะ
มาเพื่อช่วยในเรื่องของการรักษาดูแลผู้ป่วยนะครับคนไข้มีการศึกษาทั้งในต่างประเทศนะครับแล้วก็มีการนำมาใช้ในประเทศไทยด้วยแต่ว่าต้องบอกว่าสำหรับแพทย์แผนปัจจุบันนะฮะเราอาจจะไม่ได้นำมาใช้เป็นเรื่องของวิธีการรักษาหลักในการรักษาผู้ป่วย
อืม ค่ะ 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 อืม ดนตรีเนี่ยสามารถบำบัดโรคได้จริงนะคะมีโรคอะไรบ้างที่เราพอจะยกตัวอย่างให้เห็นเป็นรูปธรรมชัดๆได้บ้าง
ใช่ครับ ครับก็มีการศึกษาฮะก็ในเด็กเขาเรียกว่าเด็กพิเศษนะครับเช่นเด็กที่เป็นออทิสติกนะครับก็คืออาจจะมีสมาธิสั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กลุ่มนี้เนี่ยนะครับการที่เขามีการศึกษาเพราะว่าถ้าเกิดว่าเอาเด็กมาฟังเพลงฮะจะทำให้เด็กเนี่ยมีสมาธิที่ดีขึ้นหรือว่าถ้าเป็นในผู้ใหญ่นะฮะอย่างเช่นคนที่อาจจะ เขาเรียกว่าเป็นโรคหลอดเลือดและสมองก็มีการศึกษาพบว่าระบบหมายถึงว่าเลือดนะครับชีพจรของผู้ป่วยที่นอนติดอยู่กับเตียงที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยรู้สึกว่าดีมากขึ้น
ค่ะ อย่างนี้ทางศิริราชพยาบาลมีการเรียกว่าใช้ดนตรีบำบัดหรือว่าเชิญคนภายนอกเข้ามาเล่นหรือเปิดโอกาสให้คนภายนอกที่เป็นจิตอาสาเนี่ยเข้ามาที่โรงพยาบาลเพื่อทำการแสดงดนตรีอย่างเงี้ยให้กับผู้ป่วยเนี่ยมาก่อนไหมคะ
มีครับมีอยู่เรื่อยๆครับก็จะมีจิตอาสาของคนที่เล่นเปียโนเก่งๆก็จะมาเล่นดนตรีส่วนใหญ่ก็จะมาเล่นเปียโนฮะตอนเย็นๆนะครับให้ฟังก็จะทำให้ผู้ป่วยที่ได้ยินนะฮะก็มีการผ่อนคลายมากขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับคุณผู้ชมครับว่าเสียงดนตรีจะสามารถบำบัดรักษาโรคภัยไข้เจ็บต่างๆได้แต่อย่างที่คุณหมอได้บอกไปนะครับว่าต้องใช้ร่วมกับการรักษาทางการแพทย์อื่นๆด้วย และวันนี้รายการ The Giving พลังผู้ให้ต้องขอขอบคุณคุณหมอหนึ่งมากๆเลยนะครับที่สละเวลามาให้ความรู้เรื่องดนตรีบำบัดกับเรา ช่วงหน้าครับเราจะพาคุณผู้ชมไปพิสูจน์กันว่าเสียงดนตรีจากนักดนตรีหัวใจอาสาวัยเพียง7 ขวบนั้นจะสามารถบำบัดรักษาอาการโรคภัยต่างๆได้หรือไม่ติดตามชมได้ในช่วงหน้าแต่ตอนนี้เราไปดูกันครับว่าศิลปินดาราเขามีเรื่องราวความดีประทับใจอะไรมาแบ่งปันกันครับ
สวัสดีครับพี่หนุ่มสันติสุขพรหมสิริครับ ก็ถ้าพูดถึงความดีแล้วนะครับมันก็ย่อมเป็นสิ่งที่ดีแน่นอนนะครับ ก็อย่างที่มีคนเคยกล่าวไว้ว่าความดีนั้นค่อนข้างจะทำยากนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าก็ต้องทำเพราะถ้าเกิดเราไม่ทำความดีนั้นความชั่วที่ทำได้ง่ายกว่ามันก็จะเข้ามาแทนที่ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยสนับสนุนในการทำดีไม่ต้องทำมากมายไม่ต้องทำให้มันยิ่งใหญ่เริ่มจากสิ่งเล็กๆใกล้ๆตัวนะครับทำได้ก็ทำเลยอย่างตัวผมเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเช่นเวลาจะเดินเข้าห้างเจอผู้หญิงเราก็เดินเปิดประตูให้เขาก่อนให้เขาเข้าไปก่อนอะไรนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยเดิน รถเข็นเราก็ดึงออกมาเราก็ให้เขาก่อนอะไรซึ่งมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ว่าสิ่งที่ได้กลับมานั่นก็คือคำว่าขอบคุณหรือไม่อย่างน้อยสุดก็คือแค่รอยยิ้มเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึกว่า มันมีความสุขแล้วนะครับเราไม่ต้องการอะไรมากกว่านั้นนะครับก็ขอให้เริ่มทำกันตั้งแต่ตอนนี้เลยครับ
นักดนตรีหัวใจอาสาที่จะมาเล่นดนตรีให้ผู้ป่วยฟังในวันนี้ ก็คือน้องคุณหมิงนั่นเองครับ นักดนตรีหัวใจอาสาตัวน้อยวัยเพียง7 ขวบ กับภารกิจอันยิ่งใหญ่ และความตั้งใจอันแน่วแน่ ที่จะมาเล่นดนตรีให้ผู้ป่วยที่โรงพยาบาลศิริราชได้ฟังกัน เราไปพบกับน้องคุณหมิงและคุณแม่พร้อมกันเลยครับ
ขอโทษนะคะ คุณแม่กับน้องคุณหมิงปะคะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ลมกำลังเย็นเลยนะเกียรตินังด้วยนะโอ้ย นี่คือน้องคุณหมิง
ค่ะ
แล้วเป็นยังไงที่มาที่ไปยังไงคะคุณแม่คะถึงให้น้องมาเล่นดนตรี
ค่ะ
ที่ชื่อกู่เจิ้งเนี่ยค่ะ
ก็คือเนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมอะนะคะแล้วคุณแม่ก็หากิจกรรมให้ลูกทำในช่วงปิดเทอมคุณแม่ก็เลยมองมาเรื่องดนตรีจิตอาสาเพราะว่าคุณแม่เคยไปเห็นมีเด็กนักเรียนใส่ชุดนักเรียนเนี่ยค่ะเล่นให้ผู้ป่วยฟังคุณแม่ก็คิดว่าลูกเราก็มีความสามารถถ้าได้ มาเล่นให้ผู้ป่วยฟังแบบนี้บ้างก็
ค่ะ
คงจะมีความสุขลูกคงจะมีความสุขมากๆคุณแม่ก็เลยนำมาชักชวนลูกค่ะ
มาถามคุณหมิงบ้างดีกว่า คุณหมิงเนี่ยเล่นดนตรีเนี่ยเล่นอะไรบ้าง
เปียโนกับกู่เจิงครับ
เปียโนกับกูเจิ้งเลยเหรอ เล่นมานานขนาดไหนแล้วครับ
เปียโนก็นานพอสมควรแล้วครับแต่กู่เจิงก็ประมาณปีครึ่ง
พี่เกดทราบมาว่าคุณแม่กับคุณหมิงเนี่ยเป็นจิตอาสาเนี่ยไปเล่นให้ผู้ป่วยฟังด้วย
ครับ
ใช่ไหมคะไปที่ไหนมาบ้างแล้ว
ไปที่รามาแล้วก็จุฬาครับ
ไปตามโรงพยาบาลใหญ่ๆทั้งนั้นเลยของภาครัฐบาลนะคะ เห็นบอกว่าคุณแม่ก็เล่นเป็นด้วย
ค่ะในช่วงที่ ท้องน้องมีน้องเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็คุณแม่ก็เรียนดนตรีอยู่พอดีค่ะก็จะฟังดนตรีกู่เจิงตลอดเวลาค่ะในช่วงเวลานั้นคือน้องเขาเห็นกู่เจิงครั้งแรกเนี่ยจากข่าวพระราชสำนักที่ฟ้าหญิงจุฬาภรณ์ท่านทรงบรรเลงในข่าวพระราชสำนักค่ะแล้วเขาก็มาถามคุณแม่ว่ามันคือเครื่องดนตรีอะไรค่ะคุณแม่บอกว่าเครื่องดนตรีกู่เจิงแล้วบังเอิญที่บ้านมีเขาก็ลบเล้าให้เอา
อ๋ออ๋อ ค่ะ ค่ะ
ออกมาเล่น
เราก็ได้ทราบกันไปแล้วนะครับว่าที่มาของการเป็นนักดนตรีจิตอาสาตัวน้อยนั้นมาจากอะไร และตอนนี้ครับก็ถึงเวลาสำคัญที่น้องคุณหมิงนั้นรอคอย นั่นก็คือการเล่นดนตรีกู่เจิ้งให้ผู้ป่วยฟัง ซึ่งครั้งนี้นับเป็นครั้งแรกที่ได้มายังโรงพยาบาลแห่งนี้ น้องคุณหมิงจะตื่นเต้นและเล่นดนตรีออกมาได้ไพเราะแค่ไหน เราไปฟังพร้อมๆกันเลยครับ
ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าเขาทั้งที่เขาอายุแค่เพียงไม่กี่ขวบอะค่ะ แต่ความสามารถสูงมากๆค่ะ
ถึงแม้ผมยังไม่ป่วยหรือไม่เป็นอะไรเนี่ยเราฟังแล้วก็ยังกระชุ่มกระชวยนะ เพราะว่าอากาศร้อนมันบั่นทอนจิตใจเราเยอะนะดังนั้นเชื่อฮะว่ามันช่วยในการบำบัด อาการให้ลดน้อยลงได้
คุณแม่คิดว่าทางที่โรงเรียนและที่บ้านน่าจะมีส่วนทำให้เขาซึมซับในเรื่องของจิตอาสาค่ะ คือที่บ้านเนี่ยเนื่องจากว่าลูกเป็นเด็กที่ชอบการอ่านชอบอ่านหนังสือ
ค่ะ
คุณแม่ก็ตั้งแต่เล็กๆคุณแม่ก็จะสอดแทรกในเรื่องของธรรมะ เป็นธรรมะการ์ตูนเป็น แรกๆก็จะเป็นนิทานอีสปในเรื่องของที่โรงเรียนก็จะมีการให้ทำกิจกรรมฝึกจิตอาสาของลูก
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเขาจะมีวิชาบังคับว่าจะต้องบริการสังคมในโรงเรียน ให้เด็กนักเรียนนำขยะที่สามารถรีไซเคิลได้นำมาโรงเรียนทุกๆวันศุกร์นำมาขาย
อืม
แล้วก็นำเงินที่ได้เนี่ยมาช่วยเพื่อนๆที่ขาดทุนการศึกษา คุณแม่คิดว่าสิ่งเหล่านี้มันมีส่วนที่ทำให้ลูก มีจิตใจที่คิดถึงผู้อื่น
เมื่อกี้พี่เก๋แอบเห็นเราเล่นน่ะไม่ต้องดูโน้ตเลยคือจำได้แล้วเลยเหรอ
ครับ ก็จำได้บางเพลง
แล้วระหว่างเราเล่นเพลงหนึ่งบทเพลงหนึ่งเนี่ยเรารู้สึกคิดถึงอะไร
ก็คิดว่าเราเล่นให้ผู้ป่วยฟัง เพราะฉะนั้นเราต้องเล่นอย่างตั้งใจ
นอกจากที่เราเล่นดนตรีเนี่ยกว่า10เพลงให้กับผู้ที่มาเยี่ยมผู้ป่วยแล้วก็ผู้ป่วยบางท่านที่เขาลงจากห้องได้เดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมผู้ป่วยเด็ก เด็กๆเหมือนคุณหมิงแบบนี้เลยนะที่เขาไม่สบายแล้วเขาลุกจากเตียงไม่ได้คุณหมิงโอเคเต็มใจไหมเดี๋ยวเราจะพาขึ้นไม่ได้ถึงหน้าห้องผู้ป่วยเลย
ครับ
ได้ไหม
ได้ครับ
เอาละครับคุณผู้ชม วันนี้น้องคุณหมิงไม่ทราบมาก่อน ว่าจะได้เล่นดนตรีให้ผู้ป่วยฟังถึงข้างเตียง นี่เป็นครั้งแรกของน้องคุณหมิง กับภารกิจการเล่นกูเจิ้งให้ผู้ป่วยฟังแบบใกล้ชิดติดเตียงขนาดนี้ น้องคุณหมิงของเราจะบรรเลงเพลงได้ออกมาไพเราะน่าฟังมากแค่ไหน และที่สำคัญ ดนตรีกูเจิ้งของน้องคุณหมิงนั้น จะช่วยบำบัดรักษาผู้ป่วยได้จริงหรือไม่ ร่วมติดตามและเป็นกำลังใจให้เขาได้ในช่วงหน้าครับ
คุณแม่เคยไปเห็นมีเด็กนักเรียนใส่ชุดนักเรียนเนี่ยค่ะเล่นให้ผู้ป่วยฟังคุณแม่ก็คิดว่าลูกเราก็มีความสามารถถ้าได้มาเล่นให้ผู้ป่วยฟังแบบนี้บ้างลูกคงจะมีความสุขมากๆคุณแม่ก็เลยนำมาชักชวนลูกค่ะ
อย่างที่เราได้กล่าวกันไปแล้วนะครับว่า การรักษาโรคภัยไข้เจ็บต่างๆในปัจจุบันนั้น นอกจากวิธีการรักษาทางการแพทย์แล้ว เสียงดนตรีก็เป็นอีกหนึ่งความหวังของผู้ป่วย ที่จะทำให้อาการเจ็บป่วยต่างๆนั้นทุเลาเบาบางลงได้ เสียงเพลงจากนักดนตรีหัวใจอาสาตัวน้อยคนนี้ จะสร้างปาฏิหาริย์ให้กับผู้ป่วยเหล่านี้ได้มากน้อยแค่ไหน เราไปติดตามชมพร้อมกันเลยครับ
เขาเป็นเขียวๆจ้ำๆตามตัวค่ะ คือเขาเป็นเด็กเขาเกล็ดเลือดต่ำตอนที่มาเช็คที่นี่เหลืออยู่แค่ 6,000 นะคะ คือเขาก็จะค่อยชอบหงุดหงิด หลังจากที่น้องฟังดนตรีแล้วอะค่ะ เขาก็มีอาการดีขึ้น คือแบบช่วยผ่อนคลายเขาอะค่ะ คือทำให้เขาใจเย็นนะคะ อารมณ์ดีอะค่ะ
พอได้ฟังเพลงแล้วก็ ร่าเริงขึ้นค่ะ พอน้องฟังแล้วน้องก็รู้สึกดีค่ะ แล้วก็อารมณ์ดี จะมีสมาธิดีขึ้นค่ะ รู้สึกแบบเขาจะนิ่ง
เสียงดนตรีอะค่ะ ก็ช่วยบำบัดน้องได้อะค่ะ
ในส่วนของเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานนะคะ ก็เมื่อกี้ได้ฟังดนตรีกู่เจิ้งแล้วรู้สึกว่าเสียงดนตรีของกู่เจิ้งเนี่ยรู้สึกว่ามีความพริ้วอ่อนไหวนะคะทำให้จิตใจของเราเนี่ยสงบลง แล้วก็รู้สึกผ่อนคลายนะคะ น้องนักดนตรีเนี่ยนะคะมีความสามารถเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ด้วยวัยเพียงแค่ 7 ปีเนี่ยแล้วก็มีจิตใจที่จะมีน้ำใจมาช่วยผู้ป่วยของเรานะคะ เด็กๆนะคะให้ความสนใจแล้วก็ดูเขาสดชื่นขึ้นค่ะ จากการที่เขาต้องเจ็บป่วยมานอนอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยค่ะ ต้องขอบคุณอย่างยิ่งเลยค่ะ
เสียงดนตรีที่ถูกนำมาใช้ในการบำบัดรักษาผู้ป่วยนั้น คุณผู้ชมอาจคิดว่าต้องเป็นเพลงบรรเลงที่ฟังสบายๆ ให้ความรู้สึกผ่อนคลาย แต่ในความเป็นจริงแล้วครับ เสียงดนตรีที่ให้จังหวะสนุกสนาน แนวร็อก หรือแม้กระทั่งฮิปฮอปก็สามารถนำมาใช้บำบัดผู้ป่วยได้เช่นกันครับ ก่อนที่จะมีการใช้ดนตรีบำบัด ควรมีการประเมินความชอบและไม่ชอบของประเภทดนตรี ปฏิกิริยาร่างกายและจิตใจของผู้ป่วย สำหรับการทำดนตรีบำบัดนั้น จะไม่มีรูปแบบที่ตายตัว แต่ต้องมีการออกแบบและวางแผนให้เหมาะสมกับแต่ละบุคคลครับ นอกจากนี้ครับ ดนตรีบำบัดยังมีประโยชน์ในด้านอื่น ๆ อีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการปรับสภาพจิตใจให้สมดุล การผ่อนคลายความเครียด ลดความวิตกกังวล พัฒนาทักษะการเรียนรู้ เสริมสร้างสมาธิ และด้านอื่น ๆ อีกมากมายเลยครับ
นอกจากความรู้สึกผ่อนคลายแบบนี้แล้วเนี่ยคุณแม่ยังทราบด้วยใช่ไหมคะว่ามันยังเป็นช่องทางในการช่วยบำบัดโรคอีกด้วย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะคุณแม่ก็คิดว่าดนตรีของลูกเนี่ยมันฟังแล้วก็จะรู้สึกเพลิดเพลินนะคะแล้วก็คุณแม่คิดว่าสามารถดนตรีเนี่ยสามารถที่จะช่วยเหลือผู้ป่วยได้ในเรื่องของด้านจิตใจค่ะคุณแม่ก็รู้สึกว่าภูมิใจนะคะในตัวลูกว่าลูกสามารถช่วยเหลือสังคมได้คิดว่าสิ่งที่ลูกทำนะความสามารถของลูกหรือสิ่งที่ลูกชื่นชอบสามารถนำมาช่วยเหลือผู้อื่นได้ซึ่งอันนี้เป็นกิจกรรมแรกของลูกแล้วก็ เป็นสิ่งที่มีคุณค่ากับลูกมากๆคุณแม่คิดว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีสำหรับลูกซึ่งตอนนี้ลูกมีความเข้าใจแล้วก็ภูมิใจสุขใจมากกับการให้ในครั้งนี้ของกิจกรรมของลูกนะคะค่ะ
ดูชื่นใจดูแบบว่าเด็กอายุ7
ค่ะค่ะ
ขวบนะคะ
ค่ะค่ะเขาจะชอบมาอยากที่จะมาทุกๆวันเขาอยากเห็นคนอื่นยิ้มกับบทเพลงของเขา
ขอนักเกดดูนิ้วหน่อยสิไม่เจ็บเลยเหรอ
ไม่เจ็บครับ
เล่นได้หลายเพลงนานๆนี้เลยเหรอครับ
ครับ
เหรอครับวันนี้คุณปิดเทอมเลยมาทำความดีกับน้าเก๋เนอะ
ครับ
น้าเก๋ชื่นชมมากๆเลยนะคะคุณหมีมีอะไรจะฝากกันให้กำลังใจเพื่อนๆที่ไม่สบายอยู่ที่นี่ไหม
โอเคค่ะ ค่ะ ให้กำลังใจลูก
ขอให้หายป่วยเร็วๆครับ
ครับผมหายไปเร็วๆนะครับ
ครับ
แล้วถ้าเกิดคุณหมีมีโอกาสคุณหมีจะกลับมาเล่นแบบนี้อีกไหม
ครับ
โมทนาบุญนะลูกบุญรักษานะลูกนะดนตรีนี่ช่วยคนหายไม่สบายได้ด้วยนะ
ในปัจจุบันถึงแม้จะมีวิธีการรักษาโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ อยู่มากมาย แต่กำลังใจและการคอยดูแลเอาใจใส่จากคนรอบข้าง ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญ ที่จะทำให้หายขาดจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ได้ครับ สำหรับวิธีการบำบัดรักษาโรคภัยไข้เจ็บจากเสียงดนตรีนั้น ในประเทศไทยเราอาจจะยังไม่มีผลวิจัยยืนยัน แต่สิ่งที่เราได้รับรู้ในวันนี้ก็คือ เสียงดนตรีช่วยให้ผู้ป่วยมีอาการดีขึ้นได้ แต่ต้องใช้ร่วมกันกับการรักษาทางการแพทย์อื่น ๆ ด้วยครับ วันนี้เชื่อว่าสิ่งสำคัญอีกหนึ่งอย่างที่คุณผู้ชมได้รับรู้และสัมผัสนั่นก็คือ ความตั้งใจและความมุ่งมั่นของนักดนตรีหัวใจอาสาคนนี้ มีสิ่งเดียวที่เขาหวังเพียงว่า อยากให้ผู้ป่วยเขามีความสุข เราต้องเล่นอย่างตั้งใจ แล้วกลับมาพบกับรายการ The Giving พลังผู้ให้ได้ใหม่ ทุกวันเสาร์ 9:30 น.ทางช่อง Workpoint แห่งนี้ และคุณผู้ชมจะได้รู้ว่า ความดีเป็นเรื่องง่ายๆ ที่ใครๆก็ทำได้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ